สวัสดีครับแฟนๆสีสันบันเทิง special นะครับในวันนี้มาสนุกสนานกันอีกครั้งกับผมบีมสรัญยูฮิโนต้าพิธีกรคนยากของผู้ชมนะฮะแหมพูดแล้วก็อายนามสกุลตัวเองจริงๆครับและสีสันบันเทิง special ในวันนี้ครับจะพาไปเกาะขอบสนามชมการซ้อมใหญ่กับคอนเสิร์ตการกุศลครบรอบ 43 ปีช่อง 3 ในปีนี้ครับซึ่งจัดธีมขึ้นว่า 3 ทหารเสือสาว Limited Edition นะฮะคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมในชั้น 8 นะฮะที่ลาน Central World Live Hall นั่นเองครับงานนี้เราจัด 1 ทุ่มตรงนะฮะหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขามีบัตรราคา 1,200 1,600 แล้วก็อีกราคาหนึ่งนะฮะ 2,000 บาทครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจโทรไปเลยครับ 022623456 ครับผมย้ำนะฮะว่ารายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะจะมอบให้ในการช่วยเหลืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับ เมื่อตอนต้นรายการผมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพการซ้อมเต้นนะครับของน้องยาย่าน้องมากกี้และน้องแมทไปแล้วแต่ว่าของเต็มๆเนี่ยอยู่ที่นี่ครับ ก่อนจะไปชมนั้นเนี่ยผมขอเป็นกำลังใจให้กับ3ทหารเสือสาวทั้ง3ที่ซักซ้อมกันอย่างเต็มที่ครั้งนี้เพื่อทหารที่กำลังบาดเจ็บและสูญเสียเพื่อให้พวกเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ทุกวันนี้ครับ
เริ่มกันที่ทหารเสือสาวที่เรียบร้อยที่สุดวงเล็บในเรื่องอย่างสาวมีคณาสาวแมทพิรณีที่หนนี้จะได้โชว์ศักยภาพด้านการร้องและเต้นชนิดสุดเหวี่ยงทั้งเดี่ยวคู่กลุ่มรวมถึง 6 เพลงด้วยกันค่ะที่ซ้อมอยู่นี่ก็คือเพลง Lady ของศิลปิน 25 Hours ค่ะ
อันนี้ง่ายมาก มือรูป See lady ติดหัวใจฉันละลาย Sexy lady
ซ้อมเป็นเพลงเดี่ยวของแมทเองที่แมทจะร้องคนเดียวค่ะ ก็ ไปถึงประมาณครึ่งเพลงค่ะตอนนี้ ซึ่งก็เหนื่อย <laughs> ก็ถูๆไถๆไปค่ะ จริงๆแล้วแอบครูแบบจริงๆยังเต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เย้ครูบอกว่า มันเป็นแค่ภาพลวงตา
ที่ไม่ใช่ภาพลวงตาแน่ๆก็ต้องการโคจรมาพบกันตามคำเรียกร้องของแฟนๆระหว่างนักร้องขวัญใจวัยรุ่นกับนางเอกสุดยอดดวงใจของแฟนละครไมค์พิรัตน์และยายาอุรัสยาที่ซุปตาเขตตะวันไฟเขียวให้มาส่งตาหวานใส่กันในเพลงจังหวะน่ารักน่ารักอย่างสายตายาวของศิลปิน Sugar Eyes เห็นแค่ภาพซ้อมต่อมจิ้นก็กระตุกพร้อมทำงานแล้วล่ะค่ะ
ความคอนเสิร์ตวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็สนุกดีครับหนักเอ้ยไม่ใช่เหนื่อยดีครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องอุ้มหนูหลายรอบ สนุกดีค่ะก็เป็นเพลงที่ น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคนดูแบบน่าจะแบบอมยิ้มไปดูไปค่ะถือว่าก็พร้อมกันอยู่ค่ะเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบ
เหรอ
คล้ายๆกับละครเวทีแบบจีบกันไปจีบกันมางงงิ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 ง
อาจจะอาจจะงูงี้งูงี้เออ
ใช่ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ ก็พอแล้ว
และก่อนที่จะร้ายสุดขั้วให้คุณผู้ชมเกลียดขี้หน้าในละครมนจันทราตัวแม่โดเรมีเบนซ์พรชิตาก็ขอขึ้นเวทีมอบความสุขให้คุณแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ
เหนื่อยนะเนี่ยเชื่อไหมคือจากที่เบนไม่ได้ร้องเพลงนานเหมือนกันนะคะคืออย่างมากก็แบบร้องโชว์ตัวสนุกสนานเบาๆอย่างนี้แต่พอมาจริงจังนี่ยากเหมือนกันนะเนี่ยมันหยุดไปนานนะท่าเธอเริ่มจะเจ๊งแล้วนะเริ่มจะไม่ได้ละอาจจะต้องซ้อมเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เมื่อกี้คุณครูมาเด็กๆทั้งนั้นเลยเนาะเต้นกันเก่งๆอยากกลับมาเรียนเต้นเลยอ่ะคือรู้สึกว่ามันสนุกดีแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเชื่อว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกคนจะต้องแบบมีความสุขกับการได้ดูแน่ๆเลยเพราะว่าทุกคนซ้อมกันเต็มที่มากเลยโดยเฉพาะน้องๆนะคะน้องมากกี้น้องแนทแล้วก็น้องยาย่ารวมถึงตัวเบนด้วยนะแต่เป็นเชื่อว่าทุกคนก็คงตั้งใจซ้อมเพราะว่าคงจะไม่มีใครยอมแพ้ใครแน่ๆเลยนะคะในคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะ
ปิดท้ายเบรกนี้กับความห้าวความพร้อมของสาวเท่ประจำแก๊ง3ทหารเสือสาวสาระวารีมากกี้ราศีที่มารวมตัวซักซ้อมลีลาแดนซ์กับแมทพิรณีถึง2เพลงรวดทั้ง Music Lover ของมาชาวัฒนพานิชและเหรอของซาซาค่ะ
มี energy ในตัวตรงพลัง
สามทหารเสือสาว Limited Edition นอกจากพระเอกนางเอกจาก 3 ซีรีส์ของเราครับ ทั้งมายาตะวันมนจันทราฟ้ากระจ่างดาว ยังมีนักแสดงใจบุญอีกมากมายที่สมทบความสุขในครั้งนี้ด้วยนะฮะ และอีกหนึ่งซุปตาใจดีอย่างน้องไม้พิรัตน์โอ้โห เรียกว่าขนการแสดงมาแบบเต็มที่เพื่อคอนเสิร์ตมหากุศลในครั้งนี้ฮะจริงหรือเปล่าในไม้
อะจริงเด้ และนอกจากมีเพลงแดนซ์น่ารักคู่กับนางเอกยายาอุรัสยามาจักกะจี้ต่อมจิ้นแฟนๆแล้วหนนี้ Special Guest ไม้พิรัตยังเตรียมโชว์พิเศษที่อินเตอร์อินเตอร์มาฝากแฟนละคร 3 ทหารเสือสาวผู้มีใจเป็นกุศล ที่ซื้อบัตรมาชมคอนเสิร์ต 3 ทหารเสือสาว Limited Edition Live Show ในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ
เป็นโชว์พิเศษครับผมเป็นเพลงที่ผมไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนด้วย แต่ว่าอันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นโชว์อะไร เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนนะครับไป ได้ดูกันสดๆในงานครับ
คุณนกแก้วขวัญใจสาวๆ หนุ่มอาเธอร์เบญจกุลก็เตรียม tag team เพื่อนๆ มาโชว์สเต็ปแดนซ์เซ็กซี่ในเพลงคนไหนโสดของแกงส้มและโดมเดอะสตาร์ค่ะ
โมนานี่โมนาน้องใหม่ของเราเป็นไงเต้น
ก็วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ก็ได้มาเต้นกับพวกพี่ๆ พวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่อะค่ะ
ครับแต่ว่าที่วันนี้โชว์เนี่ยอดีตบอยแบนด์ของเราเป็นไงครับพี่เต๋า วันนี้ไหวไหมพี่
ผมว่าคงต้องรื้อฟื้นกันหน่อยแล้วฮะ มาเจอท่าแบบว่าเยอะๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แต่ก็เห็นน้องๆเต้นแล้วก็พี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ <laughs> กิกครับกิกเต้นเก่งครับ
โอ้โหไม่พี่วันนี้ก็ อาศัยก้นผิวฮะก้นผิว <laughs> เอวดีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่เห็นเต้นเก่งก็มีพ่อนกแก้วของเรา
จริงผมนี่จุดอ่อนคือการเต้นเลยนะครับในชีวิตก็
จริงเหรอเมื่อกี้เห็นผิวนะเห็นแบบ
พี่เมื่อกี้ผมคือมั่วที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
บอกว่าผิวกับผู้หญิงนี่ค่ะ
แล้วครับเอวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โชว์หน่อยได้ไหม
โอ้พี่แค่ท่าแรกยังจำไม่ได้เลยตอนเนี้ย
โสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้
ตอนนี้ไปแอบดูหนุ่มมัดกับคุณเขตตะวันเขาซ้อมลูกคอกันค่ะ
ฉันยังไม่มองใคร โสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะยาก็มา ฝึก ร้องเพลงตื่นเต้นมากเลยค่ะมีเพลงหลายๆเพลงที่น่ารักน่ารักแล้วก็มีหลายๆเพลงที่ซึ้งๆก็จะเป็นอะไรที่ครบทุกอารมณ์เลยค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
นี่คือ Flash News นะครับ ข่าวเร็ว รวดเร็วทันใจฟังไม่ทันด้วยครับ
วันนี้ตั้งใจว่าจะร้องสดเลยให้แฟนๆได้ฟัง
ก็ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องลองซ้อมกับวงดูอีกทีหนึ่งต้องดูความพร้อมดูความสามารถด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีวันซ้อมกันวันนี้เราก็เลยมาอัดมาซ้อมกับ backing track ต้นฉบับไปก่อนครับ
ค่ะ มาร้องเพลงนี้พี่นัทมีเรียมีสอนเทคนิคการร้องเพลงมาด้วยไหมคะ
ก็มีสอนเต้นมาบ้างครับเพราะเขาจริงๆเขาเป็นนักเต้น <laughs> เปล่าครับเปล่าจริงๆเขาไม่รู้เลยว่าวันนี้เรามาจริงๆเขาไม่รู้ว่าผมมีคอนเสิร์ต <coughs> ไม่ได้บอกเขาอาย
ค่ะก็มีแนะนำวิธีการร้องเพลงออกเสียงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรครับเพราะว่าจริงๆไม่ได้ถามเขาเลยครับไม่ได้คุยกันเลยเรื่องนี้ ว่าจะร้องเพลงอะไรหรือยังไงครับครับ
นึกว่าเดี๋ยววันนั้นคอนเสิร์ตคุณเขตตะวันจะโชว์เสียงร้องให้แฟนๆ
เราก็ต้องดูครับว่าจริงๆ <coughs> วันนั้นเราจะมีอะไรมาฝากอีกบ้างนอกจากเสียงเพลงอาจจะมี จริงๆก็ทำหลายอย่างนะคอนเสิร์ตเนี่ยครับไม่รู้จะทำเยอะไปไหนเหมือนกันนะ
เห็นแล้วชื่นใจนะครับแทนทหารหาญที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้เพราะการปะทะกับผู้ก่อความไม่สงบครับแต่ยังมีวัยรุ่นและนักแสดงกลุ่มหนึ่งที่ไม่ลืมที่จะพร้อมทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดกับคอนเสิร์ตมหากุศลในครั้งนี้นะครับคือ 3 ทหารเสือสาว Limited Edition Live Show นั่นเองครับเราจัดขึ้นครั้งนี้คุณผู้ชมนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อบัตรกันได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรเอามีราคานะครับ 1,200 1,600 และ 2,000 บาทแต่กลับมาช่วงหน้าคุณผู้ชมครับเราจะได้พบกับ1ใน3นางเอกจาก3ทหารเสือสาวนะฮะเขาบอกนางเอกคนนี้เนี่ยทั้งสวยสูงเซ็กซี่ขาวลีลาการเต้นเนี่ยดีมากๆเลยจะเป็นใครนั้นช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ สีสันบันเทิง special ในช่วงนี้นะครับขอต้อนรับน้องแมทภีรนีย์คงไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ น้องแมทของเรานะฮะ1ใน3นางเอก3ทหารเสือสาว Limited Edition นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะสำหรับแมทเป็นครั้งแรกค่ะ
ตื่นเต้นไหมแบบว่ามีออกอาการหรือว่ารู้สึกแบบประหม่าไหมครับ
จริงๆแล้วแมทตื่นเต้นมากเพราะว่าคืออย่างที่บอกเป็นครั้งแรกของแมทด้วยแล้ว ทุกอย่างต้องจัดเต็มจริงๆอะค่ะ
แล้วเคยดูแบบว่าสองสาวเพื่อนๆของเราเนี่ยนะฮะมีทั้งใครนะน้องยาย่าน้องมากกี้ใช่ไหมฮะแบบว่าเขาเคยไปเต้นคอนเสิร์ต
มากกี้ค่ะ
วันเกิดช่อง 3 แล้วก็4+1 มาแล้วแมทเนี่ยจะคิดว่าเขาจะสู้สเต็ป bounce ของเราได้หรือเปล่าหรือว่าลี
อ๋อ
ลา
สงสัยแมทต้องเชิญพี่บีมไปแล้วเนี่ยไปเป็น guest นะเนี่ยท่าเด้งเมื่อกี้ก็คือเราเคยเห็นเพื่อนๆขึ้นคอนเสิร์ตมาบ้างแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบเวลาซ้อมแล้วก็ซ้อมหลายครั้งกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยซ้อมเต็มที่แบบว่าใส่เต็มตลอด
เห็นท่าเด้งเมื่อกี้ ใส่เต็มตลอดนะฮะตอนนี้ลูกสะบ้าซ้ายมีปัญหาไปแล้ว
ค่ะ ก็แก๊กก็แก๊กค่ะตอนนี้
ยัง นะฮะและแน่นอนนะครับว่าความคิดแรกเริ่มนะฮะมาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้กับ3ทหารเสือสาว Limited Edition เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แรกเริ่มโปรเจกต์นี้เนี่ยทำขึ้นมายังไงครับ
จริงๆแล้วอาปิ่นนะคะผู้จัดแล้วก็ช่อง3เนี่ยค่ะ
ครับ
มีความคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเพื่อตอบแทนผู้ชมแล้วก็สังคมได้บ้างอะไรเงี้ยก็โอเคคุยกันไปก็สรุปมาเป็น คอนเสิร์ต 3 ทหารเสือสาว Limited Edition Live Show ครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วรู้ตัวว่าต้องขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะมีแบบว่าไปขอคำแนะนำที่คำปรึกษาจากใครบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนหรือว่าไปดูแบบวิดีโอเทปบันทึกภาพแบบเจโลแบบระดับ World Tour อะไรแบบนี้หรือเปล่า
เป็นดีว่าอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้น
ก็จริงๆก็ชอบดูอยู่บ้างนะคะเรื่อยๆแต่ก็
ครับ
เริ่มแรกก็ปรึกษาพี่ปิ่นว่าจะดีเหรอคะพี่ปิ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนเราเป็นคนแบบว่าตลกเฮฮาก็จริงแต่ว่า
ครับ
เราจะไม่ค่อยถนัดกับการที่แบบต้องร้องต้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยถ้า จะให้ทำแสดงละครน่าจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีถึงกับขนาดไปบนบานศาลกล่าวอะไรนะก็
ฮะ
อย่างที่บอกคือ ซ้อมหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตั้งใจซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะเอาคิวไปซ้อมอย่างเดียวอะค่ะ
ครับแต่ว่าการซ้อมสำคัญมากไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะฮะแล้วเห็นครั้งนี้นี่บอกว่าโชว์เนี่ยมีเยอะมากของแมทโชว์ของแมทนี่มีอะไรบ้างในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ค่ะ ใช่คือแมทต้องร้องทั้งหมด6เพลง
โอ้โห
มีทั้งโชว์ กับเพื่อนๆมากกี้ยาย่าเป็นบอกได้ไหมเอ่ยเป็นโชว์ที่แบบว่าร้องเพลงละครอะไรเงี้ยแล้วก็มีกับคู่ของเราด้วยคือบอยปกรณ์แล้วก็มีเพลงเดี่ยวค่ะ
ครับ ถึงวันนี้นี่พร้อมหรือยังครับ
โอ้พร้อมนะ
พร้อมนะ
มั่นใจเลยว่าพร้อมมาก
ขอลีลาสักเล็กน้อยบ้างได้ไหมฮะแบบว่าอยู่ตรงนี้แบบว่ามีจังหวะเบ้าแบบที่เราได้เห็นหรือเปล่าหรือว่า
จริงเหรอ
แบบมาทั้งที
จะบอกว่าจังหวะ bounce เนี่ยไม่มีเพราะว่านั้นมันเป็นการเต้นแบบว่าเด็กๆเป็นการเต้นที่แบบเด็กๆเขาเต้นกันแต่จริงๆมันต้องบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์เพลงเดี่ยวที่แบบว่ารับรองว่าแซ่บแน่นอน
เอาโถ คุณผู้ชม
เราเต้นไปเองเรายังรู้ว่าเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรออย่างนี้
จริงเหรอฮะยังไม่เข้าใจว่าหูนี่เราทำได้หรือใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นจริงๆค่ะ
แต่ว่าการซ้อมเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างที่บอกนะฮะไม่คิดจะโชว์สักสเต็ปนะฮะ
เอาไว้เก็บไปดู
นี่
วันคอนเสิร์ตจริงๆดีกว่า
ฉะนั้นอย่าลืมคุณผู้ชมนะฮะหาซื้อบัตรได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเขาบอกว่าการแสดงของอีกสองสาวกับพระเอกเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนนักแสดงเยอะแยะไปหมดอีกสองสาวนี่อย่างของเพื่อนเรามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ ค่ะใช่แล้วรับรองว่า มากกี้กับยาย่าก็มี จะมีเป็นเซตเหมือนกันก็คือเขาก็จะมีเพลงเดี่ยวของเขาแต่ละคนนะคะแล้วก็ เป็นเพลงคู่ของเขาแต่ละคนด้วยมากกี้กับ พี่ชาคริตก็จะมาร่วมไม่แน่ใจว่าจะมาเป็นพิธีกรนะคะ
ครับ
แล้วก็ยาย่ากับพี่อ้ำค่ะแล้วก็แมทกับบอยปกรณ์ค่ะ
ทุกคนนี่ซ้อมหนักมากๆคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นเทปบ้างแล้วนะฮะได้เห็นภาพการซ้อมคือทุกคนนี่ทุ่มจริงๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะนอกจากพวกเรา3คนแล้วก็ยังมีเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นรวมถึงพี่หนุ่มสอนรามพี่เบ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่กิกดนัยแล้วก็มีหวานๆด้วย
ครับ แล้วก็มีคุณไม้พิรัตน์กับวง ETC ด้วย
แน่นอนค่ะอันนี้รับรองว่า เป็นศิลปินที่แบบว่าเขามีคอนเสิร์ตใหญ่มามากมายนะคะแต่ก็เขาก็
ครับ
มาช่วยทำการกุศลครั้งใหญ่ครั้งนี้กับพวกเราด้วยอยากเชิญชวนให้แฟนๆของทั้งพี่ไม้พิรัตน์แล้วก็ ETC นะคะ มาซื้อบัตรแล้วก็มาดูพวกเรามาช่วยเชียร์แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นการกุศลค่ะ
นะฮะแล้วก็สนุกไปพร้อมกันนะฮะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามอบเป็นเครื่องมือการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับนอกจากนั้นเนี่ยถามความรู้สึกดีกว่าในฐานะที่เล่นละครเรื่องนี้นะซีรีส์นี้ได้มีเกี่ยวความรู้เกี่ยวเรื่องของทหารกล้านะครับที่เป็นรั้วของชาตินะครับและแต่ละคนเนี่ยบาดเจ็บไปด้วยกับ
ค่ะ ฐานผ่านศึกค่ะ ค่ะ
ทั้งหลายๆเหตุการณ์นะฮะผู้ก่อความไม่สงบตะเข็บชายแดนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรต่อทหารหาญเหล่านี้ครับ
ค่ะ คือด้วยความเป็นคนไทยนะคะอยู่ในรั้วของชาติไทยเนี่ยก็รู้สึก ขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนแล้วก็สิ่งที่เราจะทำได้เพื่อเป็นการตอบแทนพี่ๆนะคะด้วยความที่ เราก็มอบความบันเทิงให้กับพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะให้กับคนดูแล้วก็
ครับ
ร่วมกันเอาเงินเนี้ยคือไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะทั้งบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็ทั้งขายเสื้อ3ทหารเสือสาวด้วยเราไม่หักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็จะมอบให้กับพี่ๆที่บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกอะค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับมีขายเสื้อด้วย
ค่ะ
นะฮะเห็นบอกว่าครั้งนี้เนี่ยคอนเสิร์ตจัดที่ไหนวันเวลาอย่างไรฮะเผื่อคุณผู้ชมในตอนนี้อยากร้อนและอยากจะไปซื้อบัตร
แบบ โอเคค่ะคอนเสิร์ตนี้นะคะจัดวันที่ 7 พฤษภาค่ะที่ Central World Live Hall นะคะชั้น 8 ค่ะ1 ทุ่มตรงนะคะมีบัตรตั้งแต่ 1,200 บาท 1,600 บาท 2,000 บาทค่ะ
นะฮะหาซื้อได้แล้วนะครับและเสื้อจะมีจำหน่ายด้วยนะฮะเพียงตัวละเท่าไหร่คะ
มีจำหน่ายด้วยค่ะ 250 บาทค่ะซื้อได้กันตั้งแต่ 10 โมงเลย
โอ้โห
จนถึงคอนเสิร์ตจบ
โอ้โหนี่ใช้เวลานานไหมครับคอนเสิร์ตนี่น่าจะเริ่มกี่โมงครับผม
เริ่ม 1 ทุ่มค่ะน่าจะใช้เวลาสัก 2 ชั่วโมง
พูดถึงเรื่องสามทหารเสือสาวเนี่ยนะฮะหนึ่งในซีรีส์ที่เราเล่นเรื่องอะไรคะ
ค่ะ ฟ้ากระจ่างดาวค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงฮะการแสดงในเรื่องนี้เนี่ยรับบทบาทหรือว่าเนื้อเรื่องพอประมาณให้คุณผู้ชมได้รับรู้ไหมฮะ
ค่ะก็รับบทเป็นมีคณาค่ะก็จะเป็นนักข่าวสายอาชญากรรมค่ะ ในเรื่องก็จะมีปมทางด้านการ ยาเสพติดการทารุณกรรมผู้หญิงตกเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเป็นเรื่องสุดท้ายที่ดราม่าแต่ว่าก็จะมีความกุ๊กกิ๊กกับพระเอกในเรื่องซึ่งรับบทโดยบอยปกรณ์เป็นสารวัตรฮิรันค่ะ
ฮะ โอ้โหนี่เป็นดราม่าดูซีเรียสแต่สองคนนิสัยส่วนตัวเนี่ยฮาล้วนๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องแบบปรับมุมเรียกว่าปรับทัศนคติมาซีเรียสกับเรื่องฟ้ากระจ่างดาวนี่เลย
มาก ค่อนข้างมากเลยค่ะก็ หลายๆคนจะถามว่าเป็นไงอยู่ที่กองแบบว่าเล่นอะไรกันบ้างจริงๆต้องบอกว่า จะไม่ค่อยได้แบบได้เล่นฮาอย่างที่พวกเรา มีบุคลิกแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องเราก็ต้องแบบ
ครับ
คือเวลาเจอพระเอกบอกรักอย่างน้อยก็แบบต้องร้องไห้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ดูจริงจังกับชีวิตมาก
จริงจังมากต้องใช้สมาธิมากค่ะ
แล้วนักแสดงที่เรียกว่าร่วมแสดงด้วยแหละฮะมีใครบ้างครับ
มีหวานหวานค่ะหวานหวานก็คราวนี้มาปรับลุคเป็นแบบว่าตำรวจสาว
โอเจ้า
เขาก็จะเห็นเขาในลุคที่แบบว่าเท่ๆแปลกๆไปเหมือนกัน
ครับนะฮะคุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ครับไหนๆก็พูดเรื่อง character ละครนะฮะกับฟ้ากระจ่างดาวกับน้องแมทไปแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้แต่งตัวเนี่ยเราสองคนเรียกว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ความงามแบบว่ากับอสูรยังไงก็ไม่ทราบอันนี้ดูเหมือนมอเตอร์ไซค์นะฮะวันนี้ทำไมแต่งตัวลุคนี้ออกมาครับ
ลุคนี้ค่ะเป็นลุคใหม่ในละครเรื่องไฟในวายุค่ะคือวันนี้มา fitting ที่ช่องพอดีก็เลยแวะมาเจอพี่บีมนิดนึง
โอ้โห นี่คุณกินสองเด้งเลยนะฮะ
ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากอันนี้เขาเรียกนักแสดงตัวจริงวิ่งรอกงานเป็นเรื่องประจำนะครับ
<laughs> สาธุค่ะ
ถูกเหมือนกันน้องแมทครับเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปการแต่งตัวกับเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ ไฟในวายุค่ะ
ไฟในวายุ character เรื่องนี้เป็นอย่างไรฮะ
ค่ะ รับบทเป็นสลินค่ะก็ในเรื่องเนี่ยต้องขี่ม้าด้วยเรื่องนี้ก็จะได้ไปฝึกเรียนขี่ม้าค่ะก็
ครับ
เป็นละครของอาปิ่นเหมือนกัน ค่ายเดียวกันก็รับรองว่าสวยภาพสวยเหมือนเดิมนะคะ
โดยปกติเคยขี่ม้าไหมฮะ
โดยปกติไม่เคยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะเคยขึ้นบ้างแต่ว่าไม่ได้เคยลองแบบว่า
นี่
ฝึกจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่านี้ character ต้องอยู่กับม้าเลยเรื่องนี้
ใช่ค่ะเป็น หลานสาวของเจ้าของรีสอร์ท
อ้าว
ในเรื่องก็จะแบบสวยมากเปิดตัวมาขี่ม้าทุกเช้า
โอ้โหนะฮะกระโดดข้ามรั้วยกบัคตลอดนะครับก็อย่างนี้ก็ต้องลองดู
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากทำได้อย่างนั้นนะจริงๆแล้วอยากทำได้อย่างนั้นค่ะแล้วก็ในเรื่องนี้จะมีพี่อ้ำอธิชาติด้วยแล้วก็มีพี่ต่ายณฐพลด้วยค่ะ
ครับผม ต้องติดตามคุณผู้ชมฮะตอนนี้เดี๋ยว fitting อยู่เดี๋ยวก็ถ่ายทำละ
fitting อยู่ค่ะรับรองว่าได้ดูอีกไม่นานนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำ9 10 11 นี้แล้วพฤษภาค่ะ
โอ้โห เร็วมากนะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ละครรัดตัวทั้งปีจริงๆคุณผู้ชมครับและแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราย้ำกันอีกทีดีกว่ากับ3ทหารเสือสาว
<laughs> ค่ะ
Limited Edition คอนเสิร์ตนี้ซื้อบัตรที่ไหนคะ
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะบัตร 1,200 บาท 1,600 บาท แล้วก็ 2,000 บาท
ครับ
จะ200ซะแล้ว <laughs> ก็ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันเชียร์เยอะๆเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของแมทด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
มอบให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะ
ถูกต้องนะฮะช่วยเรื่องเครื่องมือการแพทย์นะฮะเราจัดที่ไหนขออีกทีฮะวันเวลาครับผม
ค่ะ ค่ะจัดวันที่ 7 พฤษภาคมค่ะเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะที่ Central World Life Hall ค่ะชั้น 8 ค่ะ
อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมครับจัดหนักทั้งร้องเล่นเต้นความสุขการกุศลนะฮะนี่คือสิ่งที่เรามอบให้คุณผู้ชมนอกจากนั้นเนี่ยยังมีนักแสดงเยอะนะฮะมีทั้งคุณสอนราม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
พี่อ้ำอธิชาติแล้วก็แน่นอนนะคะนางเอกอีก2คนค่ะยาย่าแล้วก็มากกี้ค่ะ
ครับ นะฮะและคุณไม้พิรัตน์รวมถึงวง ETC ด้วย
ETC ค่ะ
นะครับวันนี้เรียกว่าขอบพระคุณคุณแมทภีรนีย์ด้วย
ขอบคุณค่ะแหม
ที่สละเวลามามีความสุขกับรายการสีสันบันเทิง special ของเรานะฮะแน่นอนครับคุณผู้ชมเราเจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดิมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ